ก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ hyper light drifter Walkthrough นะฮะ อันนี้เป็น part ที่เท่าไหร่วะ 6 part ที่ 6 มาต่อกันเลย อะไรอะ รู้สึกเหมือนจะเป็น แพะอะ รูปปั้นแพะปะเนี่ย น่าฮีโร่ของเรา เข้าไปคุยก่อน Hello เขาจะบอกถึงจุดที่เจมอยู่นะ เราเก็บไปแล้ว2แล้ว เฮียกดผิด มา อยู่อันนี้1อยู่ข้างบนอีก1โอเค เดี๋ยวต่อไปคงจะต้องขึ้นข้างบน รู้สึกว่าฮีโร่ของเราก็จะป่วยเหมือนกันนะเนี่ยเห็นอายใหญ่เลย เฮียศพพวกแบบมนุษย์แพะนี่เกลื่อนเลยเนี่ยเกลื่อนน้ำเลย เกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าเรากลับ มาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ฟึ่งเติมพลังก่อนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกัน เจมเมทิส3อ้าวไม่ใช่ดีกว่า รู้สึกว่านี่จะเป็นวิหารเหรอ มันเหมือนมันบอกว่าที่เนี่ยเคยเป็นที่อยู่ของพวกแพะหรือหมาวะ น่าจะเป็นหมานะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอย่างเถื่อนอะ โดนบุกรุก กลายเป็นทาสโดนฆ่าโดนถลกหนัง แม่ กองทัพกบนี่แม่ง ไม่ต่างอะไรไปจากกองทัพของแรมซี่จริงๆไอ้เหี้ย รู้สึกว่าข้างบนเราจะเข้าไปไม่ได้ไหนลองลงลิฟต์ตรงนี้ดู ดันที่2ของเรา ดันที่เท่าไหร่วะ3ดิ โอเค ไอ้ตัวอะไรวะ ตรงนั้นจะมีกล่องอยู่แต่ว่า น่าจะแดชไปไม่ถึงนะ อุ้ย ไอ้กบไอ้กบ โอ้ ฮะ easy สบายสบาย ไหนลองสำรวจข้างบนก่อน เผื่อจะมีอะไรกูเก็บ มียา รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็น อ๋อ นั่งไงต่อ อ๋อ นี่ไง มีลิฟต์มารับ ตรงนี้มี น่าจะมี item ให้เก็บนะ อ๋อ อ๋อ มัน อ๋อ เอาตรงนี้เอง ฟิง ไอ้เหี้ยพวกมึงมาจากไหนวะเนี่ย น่า รู้สึกทางนี้เป็นทางออก ไปได้ไหม ไปได้เหี้ยแล้วมึงจะทำที่กั้นมันทำแปะอะไรวะ แต่ว่าเรายังไม่ไปนะฮะ ขอสำรวจต่อก่อน อุ้ย จะได้ครบ4 บาทละ อะไรอะ อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ทางลับ ทางลับแน่ วงกลมเล็กๆเหมือนที่ผมบอกฮะ รู้สึกจะเป็นกุญแจฮะ แล้วกูจะมาไขอะไรวะ อ๋อ ไขประตูนั่นนะ แต่ ขี้เกียจย้อนกลับไปอะช่างแม่งแล้วกัน เดินต่อ ตรงนี้ มึงจะซ่อน secret ไว้ทุกที่เลยไงวะ อือหือ ไม่เลย โอ้โห ตรงนี้ไปไงเอ่ย ปุ๊บ ตรงนู้นไปได้ปะฟริง แต่ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มวะ อ๋อ ใช่ใช่จุดที่เราตรงนั้น จุดที่เราผ่านมาแล้ว ไป กลับ ปิ้งขึ้นอ้าวเฮียลง โอเค รู้สึกว่าชั้นนี้จะเป็นชั้นเห็ดนะเฮีย มีเห็ดหาเหวอะไรเต็มไปหมดเลย กบจอมเวทฮะ มีกบนินจามันยังไม่พอฮะต้องมีกบจอมเวทด้วย ไอ้เหี้ยตก ไอสัตว์เกือบรอละ ตรงนี้มีไปได้ไหมไม่ได้ ฟุบฟุบ ไหนลองฟันโต้ไปดิ โอ้โหเชี่ย ตรงนี้แหละครับที่ผมเล่นละค้าง จัดการตัวหลังกัน เอ้ยเหี้ยมึงรอบทำร้ายกูเหรอ ไปฝึกมาใหม่นะที่นินจา ไปฝึกกันนารุโตะก็ได้เหี้ย ตาย ตรงนี้จะมียาอยู่ ผมจำได้ฮะตายบ่อยตรงนี้ เหี้ยอะไรเนี่ยอีเหี้ยศพแม่ง เห็ดขึ้นศพ ไอ้เหี้ยมึงจะขึ้นมาอีกเยอะไหม เอาคืนไป เอ้ย เหี้ยกบจอมเวท ตาย ได้แล้วครับ เจเมที่3 รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น ทางออก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนทางออก กลับมาที่เดิม ขึ้น ฟุบอยู่ตรงไหนเนี่ย โหเชี่ยอยู่นี่เลยวะ เอ้ยแต่เราเข้าไปหาบอสตอนนี้เลยได้ปะ เดี๋ยว เอ้ยอะไรวะ เชี่ยวัชพืช เดี๋ยวสำรวจก่อนเผื่อมีของให้เก็บ เชี่ย ลงเรือได้ป่าวะเอ้ยได้ ยากูมีแล้ว เก็บไป นั่นแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องไปได้ ไหนลองสิ ฟัก ไอ้เหี้ย ข้างบนไปไม่ได้ ต้องกลับลงมาทางนี้ แล้วกูอยู่ไหนวะ รู้สึกว่า ยังไม่มีอะไรให้เราทำนะตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนสิ เหยียบใบบัวได้ไหมได้ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยหมู่บ้านนะ ไม่ใช่สิที่อยู่พวกกบเลย แม่งถลกหนังหมาติดไว้ข้างบน โอ้โหเราเจอกันอีกแล้วนะ อะไรเนี่ย01หรือ02วะ01 <laughs> เนี่ยศพแม่งลอยอืดมาก ไอ้เหี้ยกูมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ยแม่งไม่มีหาอะไรเลยเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ เยอะเยอะเยอะ นินจานินจาไอ้สัตว์ โอเค ปิ้ง5 บาท มีให้ครบเลยทั้งยาทั้งเงิน รู้สึกว่าทางนี้จะย้อนกลับ มาตรงไหนวะ อ๋อกูอยู่ อ๋ออยู่ที่เดิม อ๋อเหี้ย เดี๋ยวเราขอกลับก่อน วาร์ปก่อน วาร์ปไงวะ ไอ้เหี้ยกูกดยาฟรีเลยสัตว์กดผิดเดี๋ยววาร์ปก่อน ตึ๊ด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  กลับไปซื้อของก่อน ซื้ออะไรดีเอ่ย ดิฟต้องไหนลองซื้อดิฟดูดิ อ๋อนี่รู้สึกจะเป็นดิฟหลบกระสุน อันนี้เป็นดิฟรัว เอาอะไรดี ถ้าดิฟแล้วฟันนี่แม่งจะเสียเวลาป่ะ เอาอะไรดีเอ่ย ไหนลองนี่ดิ อยากได้โจมตีกัน อะไรวะ โอเค ซื้อเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ